ทีนี้จะพาไปแล่น้องๆเยาวชนกันบ้างหลังจากที่เขาเรียนกันเสร็จสิ้นในช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมาแล้วก็ใช้ช่วงเวลาซัมเมอร์ไปเรียนเสริมในกิจกรรมต่างๆที่สนใจเขาก็เลยมีการนำมาโชว์ผลงานกันว่าแต่ละคนเนี่ยไปเรียนและเป็นมันผือมั่งหลังจากเสร็จสิ้นในกิจกรรมพัฒนาเด็กและเยาวชนตามความสามารถในช่วงของการปิดภาคเรียนค่ะ เนี่ยอย่างที่เห็นน้องสาวหนุ่ยก็จะมีทางผู้ปกครองนะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เอาลูกเอาหลานไปเนี่ยมากกว่า200คนเลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้ารวมในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามความสามารถพหุปัญญาประจำปี67แล้วก็ไปรวมในพิธีมอบประกาศนียบัตรรวมถึงเข้าไปโชว์ผลงานกันด้วยจากการที่เรียนช่วงภาคฤดูร้อนที่ผ่านมาในตลอด1เดือนนะคะซึ่งมีหลายกิจกรรมเลยมีทั้งผลงานศิลปะการรำไทยจากกิจกรรมนาฏศิลป์แล้วก็การเต้น
อืม ค่ะ
cover dance นะคะอันนี้น้องค่าไทย
อ๋อ
เป็นตัวแทนของเพื่อนในการรับนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในพิธีปิดโครงการก็มีท่านอามัดเบนอาลีค่ะรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่แล้วก็มีคณะผู้บริหารแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้ารวมที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่นี้เป็นน้องๆจากกลุ่มที่เรียนในกิจกรรมนาฏศิลป์
ไอ้ยะอ่อนช่วยมากๆเลยนะ
เขาก็มารำให้แล่นะคะมาโชว์ให้แล่อันนี้เป็น cover dance
ไอ้ยะน้องแหละ
นี่
นี่แล้วมาต่อไปอาจจะไปโยโดต่างประเทศ
ที่ใครจะไปรู้นี่เขาเรียนกันแค่1เดือนเองนะ
นี่1 เดือนเท่านั้นนะ
คือสามารถเต้นได้ถึง3เพลงอ่ะ
โอ้โห
โอ้ไม่ธรรมดานะ
ถือว่าเก่งมากๆแล้วก็บรรดาผู้ปกครองก็ไปให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่นเลยเชียงว่า
ทกตอนนี้ก็เทควันโดนี่หลายคนเป็นสายขาวสายเหลืองสายแดงแล้วก็มีในนี้มีตัวแทนที่เป็นเยาวชนของจังหวัดสงขลาในการที่จะไปแข่งในระดับภาคด้วยนะ
อ่ะ เออ ไอ้ย่าเจ้าว่าต้องยกมือปรับดังๆให้เลยทีเดียวนะสำหรับโครงการพัฒนาเด็กและก็เยาวชนตามความสามารถพหุปัญญาประจำปี 2567 ค่ะทางเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้กำหนดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ช่วงอายุตั้งแต่ 7 ปีถึง 16 ปีนี่แหละค่ะสมัครเข้าร่วมเรียนฟรีไอ้
ใช่
ฟรีอะเนาะ
ไม่ต้องเสียเบี้ยสักบาทหนึ่ง
โอ้ดีมากๆเป็นกิจกรรมที่ดีเลยนะที่จัดขึ้นมาเพื่อน้องๆเยาวชนเขาบอกว่าจัดขึ้นใน8กิจกรรมประกอบด้วยนาฏศิลป์สากลหรือว่า cover dance อย่างที่พี่โอบอกละเอียดใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ศิลปะกีฬาเทควันโดกีฬาว่ายน้ำกีฬาฟุตบอลกีฬาฟุตซอลแล้วก็กิจกรรมจักรยานค่าถอยต้องบอกว่ากิจกรรมอันนี้เนี่ยนิยมมากๆเลยน้อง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 อิดเอียด
ตัวเล็กๆคนที่กำลังจะหัดเดินนะ
ใช
พาไปเรีย่นได้นี่
เออลองแรกใครอีบอกว่าตัวแกนี่เนี่ยจักรยานค่าถอย
ใช
สามารถเล่นได้เหมือนกัน
่ ความเร็วไม่แพ้ใครเลยนะคะบอกไว้ก่อน
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าเขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 มีนาคมนะไปจนถึง 22 เมษายน 2567 ค่ะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมเด็กและเยาวชนเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาความสามารถของตัวเอง และก็ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนใช้เวลาว่างช่วงเวลาปิดภาคเรียนเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนั่นเองค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนด้วยนะ เพื่อหลายคนเขากำลังค้นหาตัวเองอยู่
ว่าอยาก
ว่าเขาชื่นชอบในด้านไหน หลายคนอาจจะชื่นชอบในเรื่องของกีฬา ก็ไปเล่นกีฬา ไปเล่นฟุตซอล ไปว่ายน้ำ ไปเทควันโด หรือว่าจะไปคาไท หรือว่าถ้าเกิดน้องๆผู้หญิง
ค่ะ
อยากจะใช้แบบการอ่อนช้อยใช่ไหม อาจจะไปรำนาฏศิลป์
รำใช่ไหม โอ้โห
แล้วก็เนี่ยมีผู้สาววาทะปึ้งนะ
ทำไม
ปึ้งไง <laughs> กำลังฮิตอยู่ว่านี่ปึ้งปึ้ง แล้วเราก็ปึ้งกันใหญ่เลยนะ แล้วก็มีคำว่าแดนซ์ เนี่ยน้องคนนี้แหละเป็นตัวแทนของจังหวัดสงขลา เป็นหนึ่งเดียวทั้งสงขลา
หนึ่งเดียวในสงขลาเป็นตัวแทน
ใช่
เอาไปแข่งระดับภาคต่อ
ถูกต้อง ก็ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับน้อง พอหลังจากเสร็จภาคแล้วเนี่ย เขาก็จะไปแข่งที่สุราษฎร์ธานี เพื่อจะหาตัวแทนที่เป็นระดับประเทศ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องได้คว้าชัยชนะเอาหลบมาฝากคนสงขลาของเราให้ได้เลยนะคะ